กูยังไม่ได้เสียอะไร มึงเข้าใจไหมยานกูยังไม่ได้เสียอะไรเอาในความเป็นจริงกูยังไม่ได้เสียอะไรสักกะติ๊ดหนึ่ง กูเสียอะไรยาน กูยังมีพ่อมีแม่นะ กูยังมีพี่มีน้อง กูยังมีคนรักกูนะ กูจะบอกให้แล้วกูก็ไม่ได้ขนของหนีไปไหนถามว่ากูอยู่ตรงนี้กูพัฒนาอะไรเอ้า มึงไม่แหกขี้ตาดูเหรอ มึงไม่แหกขี้ตาดูแต่ก่อนกูอยู่เถียงนาหลังเล็กๆถึงทุกวันนี้มึงไม่ดูเหรอเนี่ยเถียงนากูเริ่มเนี่ยฮะ แล้วและที่สำคัญนะ มึงคงไม่ได้ยินคลิป6นาทีนั้น มึงคงไม่ได้ยินคลิปเสียงที่ใครบางคนแหกปาก ใครบางคนแหกปากใส่ยายแก่ๆคนหนึ่ง มึงคงยังไม่ได้ยินคลิปเสียงนั้นคลิปเสียงที่ มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น มันมาจากใจของใครบางคนความปวดใจยายโทรมาเดี๋ยว อันนี้ในเรื่องนี้ เจ็บปวดรวดร้าวนะ อันในส่วน เรื่องอะไรนะ เรื่องอยู่ในนิทานนี่แหละ คนบางคนเนี่ยคนบางคนมันไม่เข้าใจ ผมถึงบอกว่าคุยกัน พวกคุณต้องคุยกันพวกคุณไม่คุยกันมันจะไม่รู้เรื่อง นี่ผมจะบอกให้นะ ฟังมันก่อน
กูรู้ทุกอย่างแต่มันทำให้เห็นความน่าสมเพชว่ามึงอยากรู้เรื่องของเพื่อที่จะเอามาพูดหาแดกโดยต้องคอยส่องจากกล้องวงจรปิดมึงเป็นคนหรือเป็นเหี้ยอะไร
กูจะถามกูจะบอกตรงนะ ถามว่ากูเป็นคนหรือกูเป็นเหี้ยกูว่ากูคุยกับเหี้ยอยู่นะเนี่ย อียาน มึงนี่เหี้ยจริงๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม อยากจะรู้ความจริงใช่ไหมล่ะยาน วันนั้น เนี่ย วันนั้นนี่นะ รถจากศาลไคฟง รถจากศาลไคฟงเนี่ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึง น้าต่ายส่งอะไรมา รถซาเล้งยางรั่ว ร <laughs> ถซาเล้งตาชาญ โอเคเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะ กูแค่ไม่อยากจะอะไรมากมายหรอกนะยานเรื่อง
คือมึงมากกว่าเพราะต้องการที่จะบอกว่ากูรู้ทุกอย่างแต่มันทำให้เห็นความน่าสมเพชว่ามึงอยากรู้เรื่องของเขาเพื่อที่จะเอามาพูดหาแดกโดยต้องคอยส่องจากกล้องวงจรปิดมึงเป็นคนหรือเป็นเหี้ยอะไรที่คอยต้องจ้องต้องสอดส่องต้องคอยเสือกเรื่องเขาใครจะเข้าใครจะออกใครจะไปหาบ้านเขามึงต้องรู้ต้องเอามาพูดหาแดกหมด ขนาดเสือกขนาดนี้แล้วมึงยังไม่มีปัญญาหาแดกต้องออกไปหาแดกใน Facebook แล้วมึงคิดว่าการที่มึงเที่ยวถ่ายภาพหมาถ่ายภาพโคตรพ่อโคตรแม่มึงจะมีคนสนใจอยากดูเหรอเขา
อันนี้ผมจะคุยให้ฟังนะคุยให้ อีควายยานฟัง มึงเข้าใจไหมสัตว์ กูจะพูดตรงๆนะสิ่งที่ กูอยากฟังว่ามึงได้ข้อมูลจากใครบางคนมึงได้คุยกันบ้างไหมฮะ มึงได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งมาทำไมกูฮะทำไมกูรู้วันนั้น วันนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ศาลไคฟงมาส่งเอกสาร สองที่แรกก็คือบ้านของไอ้ไหล กูจะบอกให้ เขามาส่งที่บ้านไอ้ไหล แล้วก็ไปส่งอยู่ที่บ้านอีกคนคนนึง ทำไมกูเนี่ยไม่จำเป็น กูแค่บอกว่ามึงก็ไปดูในกล้องวงจรปิดก็ได้ แต่กูแค่ไม่อยากจะพูด เขามาส่งเอกสารที่บ้านกูด้วย แล้วก็ไปส่งเอกสารที่บ้านอีกคนนึง กูจะบอกให้ มาส่งเอกสารที่บ้านกูเนี่ย กูจะบอกให้ก็ได้ กูเป็นโจทก์ คดีอะไรก็ช่างมันเถอะ กูเป็นโจทก์ มึงจำใส่กะลาหัวมันเน่ามึงไว้ มึงไปถามสิ กูถึงรอฟังมึงว่า มึงได้คุยกันไหม มึงได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นไหมว่า เฮ้ย ไอเอกสารเนี่ย เอกสารมัน รถจากศาลไคฟงไปจอดที่บ้านใครก่อน มันมาจอดรถเขามาจอดที่บ้านกู ส่งเอกสารที่บ้านกูเสร็จปั๊บก็ไปส่งนู่นที่บ้านของอีกคนคนนึง ส่งเอกสารอยู่ที่บ้านกูเนี่ยหนึ่งคดี แต่กูเป็นโจทก์ กูจะบอกให้มึงตาสว่างอีปอบมึงเนี่ยนะ กูถึงรอฟังว่าพวกมึงคุยกันไหม และที่สำคัญเนี่ย กูขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปด้วย กูเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป ว่ารถอยู่ในศาลไคฟงจะไปจอดที่บ้านใคร เสือกไปจอดที่บ้านของใครบาง แล้วเอกสารน่ะกูต้องบอกว่าเป็นกระทักเลยไง เอกสารมันหนาประมาณนี้ แล้วเขาก็เอาไปห้อยไว้ เขาใส่ถุงหูหิ้วนะมึงเข้าใจไหมถุงขาวๆถุงหิ้วน่ะ เวลาเราไปจ่ายตลาดเราจะเห็นใช่ไหมล่ะถุง ขาวๆอ่ะเขาเอาใส่ถุงมัน แล้วเขาไปห้อยอยู่หน้าบ้านของใครบางคน กูนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปดู กูจะไปดูกล้องวงจรปิดหาพ่อของเลยไอสัตว์ ฮะ <laughs> แม่งควยจริงๆ กูแค่อยากรู้ว่ามึงคุยกันหรือเปล่า มึงไม่มีอันนี้เลย ไม่มีเรื่องนี้อีก แล้วทำไมกูถึงขี่ตามไป กูคิดกูมองแล้ว เพราะว่าอยู่ในคดีของไอ้ไหลเนี่ย มันไม่เยอะ แต่ผมแค่แปลกใจว่าทำไมมันขนาดนี้ เราก็เลยอ๋อแม่นางเอกเขาส่งฎีกาแล้วเขาส่งฎีกา ผมถึงว่า มันต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่แน่ มันเกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่แน่ๆกูถึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป กูถึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปนะอีปอบ มึงเข้าใจไหมล่ะ นั่นแหละ กูเนี่ยกลัวว่าเอกสารเนี่ยกลัวเอกสารจะเป็นอะไร เพราะมันเยอะ กลัวว่าถุงมันจะขาด ไม่เชื่อเนี่ยมึงก็ให้ผู้หญิงคนนั้นไปดูในกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเขาก็ได้ว่ากูอยู่ตรง <laughs> อยู่หน้าบ้าน นั่นแหละ อีควาย แต่กูมีมารยาทพอที่กูไม่หยิบเอกสารมาอ่านกูมีมารยาท เข้าใจไหม มึงรู้ไหมทำไมผู้หญิงคนนั้นถึง กูก็ไปบอกน้าตอ กูก็ไปบอกน้าตอน้าตอ เอกสารมาอยู่หน้าบ้านเนี่ยเยอะนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันขาดล่ะ มันขาดมันหลุด เพราะว่ามันอยู่ตามๆเอง แล้วมันเยอะด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่อะ มันจะสูญหายมันจะนั่นนี่ เพราะเราต้องการให้ เดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวนั้นน่ะ ถ้ามันหายมันขาดไปปั๊บเนี่ยเขาจะว่าได้ ว่าได้เอกสารมาไม่ครบนู่นนั่นนี่ ผมเชื่อว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่อยู่แล้ว เพราะ วันนั้นน่ะมันน่าจะมี2คดี มันน่าจะมี หนึ่งในนั้นมันมีคดีของไอ้ไหลด้วยกูจะบอกให้ ทีนี้นะ กูก็ไปบอกนะ ไปบอกน้าตอ ให้น้าตอเนี่ย ไปบอกเพื่อนของช่างคืบ ที่อยู่ร้านค้าน่ะ ให้เมียของช่างคืบมาเอาสิ น้าตอแกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร งั้นให้ลูกชายของเขาน่ะ ให้ลูกชายของเขาแชทไปหา ลูกของ เขาก็เลย ลูกน้าตอก็เลยแชทไปหา แล้วก็เดินไปแล้วก็ถ่ายรูป เอกสารนั้นอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ส่งไปให้ ลูกสาวของใครบางคนนั่นแหละบอกว่าให้มาเอา มีเอกสารอยู่หน้าบ้านเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เนี่ย กูอยู่ตรงนั้นแหละแค่กูไม่มีกูมีมารยาทพอที่จะไม่หยิบ กูมีมารยาท กูแค่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกล้องวงจรปิดจริงๆแล้วเนี่ยกูจะบอกให้กูอยู่ กูแค่อยากจะ อีคนนั้นอ่ะ บอกมึงสักคำไหม กูรอให้มึงออกมาแสดงความ มึงไม่เชื่อเหรอมึงไม่เชื่อใช่ไหมมึงไม่เชื่อ ไปเอาแชทก็ได้มึงขอแชทจากผู้หญิงคนนั้นน่ะลูกของเขาน่ะลูกสาวของเขา ว่าไม่ใช่เรื่องจริง เขาถ่ายรูปแล้วส่งไปให้แล้ววันนั้นเนี่ย เมียของช่างคืบก็มาเอาเอกสาร ตกเย็นมาผู้หญิงคนนึงก็ขี่รถเข้า มึงจะเอาเวลาตอนเขาออก นี่แหละผมนึกบอกว่าพวกมึงเนี่ยนะ อยู่ในจอเนี่ยก็บอกว่ารักกันก็เกิดรักกันก็เกิดรักกันนะคะ คือพอเอาเข้าจริงๆอ่ะพวกมึงไม่ได้คุยกันเลยอีนี่ก็ มหากรรมแห่งการมโนไง มึงมโนคิดไปนั่นคิดไปนี่โอ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วแต่ข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ให้มึงเลยสักนิดนึง สักนิดนึงมึงมาดูกูแล้วก็มึงเอาไปแตกประเด็นกูพูดแค่เล็บเนี่ย มึงเอาไปขยายนู่นเป็นหางว่าวนู่น ทำไมมึงไม่คุยกันเอง ฮะอีโง่ <laughs> มึงนี่มโนจนสมอง กูถามว่าใครเหี้ยอะไรทีเนี้ยใครเป็นหมาหัวเน่าล่ะมึงนั่นแหละยานเป็นหมาหัวเน่าอีควาย มึงคือหมาหัวเน่ามึงรู้หรือยัง แล้ววันนั้นเขามาส่งกี่คดีมึงยังไม่รู้เลย กูจะบอกให้หรือมึงจะไลฟ์สดวันนี้ก็บอกว่าก็รู้แล้วก็เขาไม่อยากจะพูดอ่ะก็รู้แล้วไม่อยากจะพูดนั่นแหละคือควายมึงอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมเออ ก็รู้แล้วไม่อยากจะพูดก็รู้แล้วอะทำไมหรอไม่อยากจะพูดนั่นแหละคือควาย แก้ตัวหน้าด้าน เออนั่นแหละ ทำไมอ่ะ อยู่ในนั้นมึงก็มีเอกสารของบักไหลอยู่นะ ทำไมใครบางคนไม่บอกให้มึงฟังบ้างอ่ะ ฮะ <laughs> จริงๆแล้วมึง <coughs> มึงน่าจะได้ข้อมูลก่อนเพื่อนเลยนะ มึงน่าจะได้ข้อมูลก่อนเพื่อนเลยนะ เออกูจะบอกให้ แต่มึงไม่ได้ไงมึงไม่ได้ไง มึงก็ออกหนองแน่งหนองแน่งโอ๊ยไปคุยเรื่องบิ๊กจอบิ๊กจอบิ๊กจอไปขึ้นที่ไหนต่อคุยไปคือไม่มีอะไรจะคุยเอาไปเอามาคือมาด่าสากู มาด่าสากู ปัญญาอ่อน <laughs> ไม่มีข้อมูลทั้งที่มันมี คนที่เขาเข้าไปดูมึงอ่ะเขารอว่าเฮ้ย ฎีกาอยู่ในนิทานเรื่องนี้มันสู้ไปในแนวทางไหน1 2 3 4 5เขาสู้ไปยังไงเขาสู้อะไรจะแก้ยังไงแก้ยังไงเขาแก้ยังไง คนเขาอยากฟังจากปากมึงแต่มึงไม่ได้อะไรเลย สรุปคือโบเบ <laughs> สรุปคือโบเบคือเอ้า เขาก็รอลุ้นอยู่ว่ามึงนี่เป็นคนที่แบบสำคัญที่สุด ของผู้หญิงคนหนึ่งแต่โบเบไม่ได้อะไรเลย ก็อยากจะฟังแต่ก็คุยไปเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเอาไปมาคือ มา <laughs> เฮ้ยอีกระจอกเอ้ย มึงเป็นอย่างนั้น นี่ผมถึงบอกแล้วว่าผมถึงบอกแล้วไงว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขารู้ว่าหมดประโยชน์ ถ้าเขารู้ว่าหมดประโยชน์เขาไม่คุยผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่คุยอยู่แล้วแต่เข้าไปในช่องมึง เออเข้าใจไหมเขาเข้าไปในช่องมึงอ่ะเพื่อเป็นมารยาทเฉยๆเพื่อไม่ให้คนรู้ว่าเฮ้ยกูยังอยู่นะกูยังอยู่ กูยังอยู่นะกูยังไม่ไปไหนนะ ที่เขาไปเขาไม่ได้ เขาไปคือเขายังไปบอก FC ยังไปบอกเข้าไปบอก FC เฉยๆว่ากูยังอยู่ แต่ไม่ได้มีอะไรกับมึง เข้าใจไหม อยู่ในถุงนั้นอ่ะมันมีทั้งสองคดี <laughs> ไม่มีวัวครับผมควายล้วนๆครับผมควายล้วนๆนะยานะ เออกูจะบอกให้ นี่แหละผมถึงบอกแล้วว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล มันไม่ใช่เกี่ยวกับกูมันเกี่ยวกับมึง มันเกี่ยวกับมึงเพราะมึงแบบหมดประโยชน์แล้ว กูจะบอกให้ว่ามึงเนี่ยหมดประโยชน์แล้วมึงหมดประโยชน์ ทำไมถึงบอกว่าหมดประโยชน์เหรอ มึงไม่รู้หรือมึงไม่รู้ที่ผ่านมาเกี่ยวกับคดีของไอ้ไหลเนี่ย สิ่งที่มึงนั้น เออสิ่งที่มึงพูดว่าเตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมนั่นเตรียมนี่แกะตรงแกะเทปเตรียมนั้นไหนวะ ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผู้หญิงคนนึงก็บอกว่าโอ๊ยขอบคุณนะคะโอ๊ยขอบคุณนะคะโอ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ กูก็ไม่เข้าใจว่าพวก